ชีวิตบ่สมหวังเลิกกับฝรั่งเนาะ กำลังเดินสายฝอใหม่ มีผู้บ่าวเข้ามาขอแต่งงาน พัดว่าฝรั่งที่เคยเลี้ยงดูเนาะบ่ถึงกับได้แต่งงาน แต่ได้อยู่ด้วยกันมา 3-4 ปีนะคะมาง้อคืนดี สิเอาจังใด บางทีเนาะคนข้างหน้าก็กำลังเรียนรู้ คนข้างหลังค่อยกระหักเดแต่ความรู้สึกที่ตัดใจเลิกเพราะว่าเขาไปมีผู้หญิงเนาะแต่เขาก็คือมีเงินแหละ อันนี้เป็นเรื่องราวของสาวนี่ที่เมืองไทยนะคะเขาก็มีเงินแหละ ช่วงอยู่กับเราเขาก็ให้เงินดี เสียตรงที่ ยามเมางี่เง่า นะลำเลิกบุญคุณก็มี แล้วก็ช่วงหลังนี่เตลิดเตลอไปกับเพื่อนติดผู้หญิงนะแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ห่วงเนาะเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนแต่งงานอะไร แล้วเขาก็ไปแต่ตัวบ้านเขาก็ไม่ได้ซื้อให้หรอกก็คือ มาซ่อมแซมแต่งบ้านเติมให้เราเขาก็ไม่ได้มาเรียกร้องอะไรนะคะ ก็เสียดายเสียใจ อยู่มา 3-4 เดือนตัดใจก็เลย เข้าเว็บเดทนะคะคุยหนุ่มเนาะทีเนี้ยฝรั่งมาสิ ตอนเนี้ยคบกับผู้ชายคนนี้คุยกัน3 เดือน ฝรั่งบอกว่าจะมาหามาอยู่ด้วยกันเนาะมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ2 อาทิตย์3 อาทิตย์แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะกลับมาอีกให้เดินเอกสารแต่งงาน พัดว่าผู้บ่าว แฟนเก่าจะว่าผัวเก่าน่ะบ้านเฮานะอยู่ด้วยกันกับผัวและเมืองไทยนะคะมาของ้อคืนดียอมทุกอย่างจะเอายังไงยาย อ้าว ชีวิต ข้อคำถามนี้เนาะเป็นคำถามสั้นๆพี่น้องมาช่วยเสริมเติมกันเด้อถ้าเป็นยายจ๋านะคะ เป็นยายจ๋าเนาะชีวิตเราผ่านมากับเขา 4-5 ปีเนี่ยรู้ละว่านิสัยเขาเป็นยังไง แล้วย้อนเช็คสภาพความคิดของตัวเองด้วยนะการอยู่กับเขาเราเป็นยังไง แล้วผู้ชายคนนี้มันเคยปี๊ดเคยลำเลิกบุญคุณนะแล้วก็เคยทำแบบนี้ก่อนแล้วอยู่ในเมืองไทยเขาอยู่ได้แล้วอะ แล้ววันข้างหน้าถ้าปุ๊ดขึ้นมาจะยังไงตอนนี้มีช้อยให้เลือก มีคนใหม่เข้ามาเรียนรู้ใหม่ เราก็พูดความรู้สึกของตัวเองไปนะวัดใจตัวเองว่าเขาจะรับผิดชอบเราได้แค่ไหนการมาอยู่ครั้งแรกใจถึงนะ เขาให้เงินเป็นแสนเลยและเขาจะเอามาอยู่ต่างแดนเพราะคนนี้อายุเขา กำลัง51ต้นๆว่างั้น นี่เป็นข้อแรก คิดอยากมาไหม อยากมาเพราะว่าสาวนี้เพิ่งจะ37 ปีเนาะเขียนบอกเข้ามานะคะคิดอยากมาเนาะเพราะชีวิตในต่างแดนก็มีโอกาสที่ได้เดินหน้า แล้วก็เปิดใจพูดคุยเคลียร์กับเขาเลยฉันเคยมีฝรั่งมาก่อน นะชีวิตฉันไม่สมหวัง ความผิดหวังเพราะอะไรเล่าสู่กันฟัง มันเป็นคล้ายๆว่าแผลเก่าทำให้เขารู้ว่าเราเจออะไรมานะแล้วเขาจะใช้คำพูดไหน เพื่อที่จะมารักษาใจตรงนั้นให้กับเรารู้สึกเลือกเขา เพราะคุณได้ภาษาอังกฤษแล้ว คุณเคยมีผัวฝรั่งมาแล้ว นะคะความกลัวของเราเนี่ย การกระตุ้นฉันกลัวนะ ฉันไปอยู่นู่นวันดีคืนดีคุณหมดรักฉัน แล้วชีวิตฉันจะเป็นยังไง เห็นในออนไลน์เราพูดเปรียบเทียบได้เลย ว่าบางคนไปสามีดีโอ้ยโชคดีของเขานะ ฉันก็ว่าเธอดีแต่เราไม่รู้หรอกเพราะแฟนเก่าหรือว่าสามีเก่าเนาะแฟนนะไม่ได้แต่งงานถ้าพูดกับฝรั่ง แฟนเก่าที่อยู่ด้วยกันมา5 ปีเขาก็ยังทิ้งฉันได้แรกๆฉันก็ว่าเขาดี การเปิดใจแบบนี้แฟร์เพื่อป้องกันตัวเองอะถ้าเขารักเราจริงๆอะมันจะมีการเสนอสนองนะคะมีการที่ว่าแก้เขาเรียกแก้ปมเรา เนาะแก้ปมเราเพราะเราเปิดใจยิ่งฝรั่งยิ่งจะรักเรามากขึ้นนะคะ เขาจะแก้ปมเรายังไง นั่นคือจุดปลดล็อกแรกก่อน ของตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นการถอยหลังกลับไปที่เดิมเหรอ มันก็อยู่ที่ ใจตัวเองเนาะเอาใจตัวเองเป็นที่ตั้ง ยายจ๋าก็ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจให้กับเจ้าของเรื่องนะคะ แต่สำหรับตัวยายจ๋ายายจ๋ามองว่าก้าวแล้วก้าวไปข้างหน้าเถอะ หรือยังไง นะก้าวไปข้างหน้าเหอะชีวิตข้างหน้าเราต้องดีกว่านี้แน่นอน หนังสือเล่มเก่าคนเก่า นะคะ จะเปลี่ยนแปลงได้นานแค่ไหน ยิ่งเราอยู่ด้วยคำว่าทาสของเงินแล้ว มันก็จะเป็นคำพูดย้ำให้เราซ้ำและตอนนี้เราก็มีคนให้เข้ามามีช้อยให้เราเลือก เนาะแล้ว ไม่ใช่ตอนไม่มีใคร เรายังรอเขา ชีวิตตอนที่เลิกลาเธอยังรอเขารอแล้วเขาสนุกหมดสนุกแล้วถอยหลัง มาหาเราอย่างนั้นหรอ คุ้มไหม5 ปีที่ผ่านมา คุ้มไหมได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน อันนี้คือคำถามของยายจ๋าเนาะ ว่า มันคุ้มไหมและจะย้อนมา เอาเขาคืนมาเนี่ยเราจะได้อะไรเพิ่มเติมไหม นั่นคือจุดปัจจัย นะคะเราจะมาเริ่มหวานใหม่เรียนรู้ใหม่ และให้เขาเอาใจเราใหม่กับคนใหม่ๆไม่ดีกว่าเหรอ เนาะนี่ก็เป็นความคิดนำเสนอนะคะก็ให้พี่ๆน้องๆทุกคนช่วยเสริมช่วยเติมให้ด้วยนะคะทุกคนเพราะมันเป็นเรื่องราวที่ถามไถ่เข้ามา สิ่งที่เจอสิ่งที่เจ็บบอกเลยว่าตอนตัดแล้วเขาก้าวไปนะเราทุกข์สุดใจ ผู้หญิงเราน่ะรักแหละ รักสุดใจแหละเพราะว่าความผูกพันและดูแลและได้ในสิ่งที่เขาให้ถึงไม่มากมายเราก็คิดว่าเลือกเขาแล้วแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นสามีของเรา ไม่ได้จดทะเบียนนะแต่ชีวิต5ปีเราก็ได้สัมผัสและอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นการที่เดินเรียนรู้ ผู้ชายใหม่ ไม่ว่าร้ายหรือดียายจ๋ามองว่ามันเป็น step ถัดไป ที่เราควรเลือกมากกว่าที่จะถอยหลัง ถ้ามันไม่คุ้ม ถ้าเราไม่มีทางเลือกเนี่ยมันจะเป็นจุดใจที่คิดง่ายแต่วันนี้เรามีทางเลือก พินิจพิจารณาเอาความรู้สึกของตัวเองนะคะคนอื่นตัดสินใจให้ไม่ได้รู้ซึ้งอยู่แก่ใจคำถามมาสั้นๆระยะ5ปีมีเนื้อหามากมาย ที่ตัวเองเจอมาจังๆจริงๆด้วยตัวเองนะคะวันนี้มีหนังสือเล่มใหม่มาพร้อมให้นำเสนอ เปิดใจคุยนะคะให้เขารับในสิ่งที่เราเป็น เปิดใจ อย่าให้ฝรั่งคิดเองเออเอง นะคะ จริงๆการพูดคุยเนี่ยถ้าพอถึงเวลาเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้พร้อมที่จะ support หรือเขาไม่ได้เสนอให้เรารู้สึกดี เราจะมีคำตอบชัดๆให้กับตัวเองโดยที่จะไม่เสียเวลาเลยนะสาว จีบหนุ่มออนไลน์ เรามีโอกาสคุยได้เป็น10เราเคยอ่านหนังสืออังกฤษเคยมีผัวฝรั่งมาแล้ว1 2 3 4มันไม่ยาก เพราะเราได้ภาษาย้ำแต่เราจะมีสติ เอาประสบการณ์แรก นะเอา สิ่งที่เราเจอฝรั่งคนแรก มาปรับเปลี่ยนเจอคนใหม่ได้ยังไงอันนี้คือจุดปัจจัยสำคัญของชีวิต เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะทุกอย่างปัจจุบันเราไม่ได้ยึดติดที่ความรัก เงินมาก่อน นะความรักตามมาสำหรับหญิงไทยเรา ความดีของฝรั่งก็คือการดูแลของฝรั่ง นะมาจากไหนอ่ะไม่โลกสวย เนาะมีเงินให้เราใช้หนี้มีเงินให้เราซื้อกินมีเงินให้เรานะคะดูแลสุขภาพร่างกายนั่นแหละความรักของฝรั่งและฝรั่งก็พร้อมที่จะเต็มใจ ถ้าไม่เกินบ่ากว่าแรง ที่จะเสริมให้คนรัก ที่เป็นสาวไทย ให้มีความสุขได้ด้วยแรงเงินที่เขามีเชื่อเถอะ นะ ขอให้เจอคนดีขอให้เจอคนที่รักจริง ขอให้เจอคู่ที่อยากใส่ใจเพราะน้อง ก็อยากได้คนดีมาเป็นคู่ชีวิตเนาะ คลิปนี้ก็นะตอบแล้วนะคะสั้นๆกำลังจะเดินทางสายฝอใหม่ <laughs> เนาะอันเนี้ย มีกันเยอะ คนเก่ามาง้อไม่เอา เดินหาใหม่จ้าสาว ตอบชัดๆนะคะ ช่วยเสริมเติมกันด้วยทุกคน ว่าไงจะกลับไปหาผัวเก่าแฟนเก่าฝรั่งคนเก่า หรือสิหาผัวใหม่ ตอบคอมเมนต์กันรัวๆจ้า จะได้เป็นข้อคิดแนวคิดให้กับอีกหลายๆคนที่เจอแบบนี้นะคะ